อบรมดับเพลิง อบรมหนีไฟราคาประหยัดแต่คุณภาพ 100% ออกใบรับรองถูกต้องตามกฎหมาย เรียนจริง ฝึกจริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแน่นอนค่ะ วิทยากรมืออาชีพ สอนสนุกเข้าใจง่าย ใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับทุกองค์กร ทุกโรงงาน และอาคารสำนักงานค่ะ หัวข้อในการฝึกอบรมหลักของเราก็จะมีตั้งแต่ฝึกการใช้เครื่องดับเพลิงทุกชนิด น้ำอัดแรงดัน ผงเคมีแห้ง น้ำผสมโฟม คาร์บอนไดออกไซด์ การใช้อุปกรณ์ดับเพลิงประจำอาคาร สายฉีดน้ำ หัวฉีดแรงดัน ดับไฟจริงจากสถานการณ์จำลอง เพลิงน้ำมัน เพลิงแก๊ส หรือเพลิงจากน้ำมันพืช เสริมทักษะเอาตัวรอด ปฐมพยาบาลเบื้องต้น เทคนิคเคลื่อนย้ายผู้ป่วยบาดเจ็บ เราสามารถอบรมให้ถึงที่โรงงานหรือองค์กรของคุณ ปลอดภัย มั่นใจ ถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อเราได้เลยค่ะ